มื้อนี้เราก็ว่ากันอัน <laughs> แปลงรั้วเนาะหลังจากที่เก็บเครื่องเก็บของแล้วงานเราก็สิมาเอารั้วเข้าคืนไอ้เกมอืมอ้ายเขยเรา <laughs> อืมเพราะว่าเฮ็ดกันเฮ็ดช่วยกันเนาะอ้ายก็พออ้ายเกมก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วนี่มื้อนี้เราสิให้สาวขาวเปิดคลิปให้เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมสบายดี <laughs> มื้อนี้เราสิมา
เฮ็ดหัวเนาะเฮาสิ
แปลง
อืมเฮ็ดหัวคืนใหม่
แปลงตอนนี้สาวเขียว <laughs> ไปง่ายไปง่ายไหมมาแล้ว ตอนนี้เราก็ขุดลักหัวแล้วเนาะเฮ็ดเองสบายดี
สบายดี
สาวสาวเฮ็ดเอง <laughs> ชาวตา
บ่มีบ่มีอันเฮือนบ่มีอันผู้ชายเนาะ
มีแต่ลูกสาว
อยากได้ลูกเขยอีกจักสองคนนี่เด้พอดีเลย
<laughs> ไปเฮาเฮ็ดอันเฮาปีนเหล็กมาแล้วเนาะไอ้เกมก็บ่สบายไอหักแหกอยู่ <laughs> เอาพากันขุดอืมเฮากิ่งตะหน่างมาใส่คืนเนาะแล้วก็มัดขุดยังบ่เลิกพอกี้นี้
มาที่ไทยให้
<laughs> แถวตาน้องเซากี้
จุดเขา
ส่วนเซากี้เซากี้ไปใส่ตา
เมื่อกี้ยังนอนมาตื่น
<laughs> เฮาเฮ็ดช่วยกันหั้นแหละเนาะจั่งแล้วไวแต่ว่าเครื่องของเราก็ยังเก็บส่งยังบ่ทันแล้วเพราะว่าเราต้องได้เฮ็ดรั้วก่อนนะเพราะว่ามันถูกมันอยู่แคมทางเนาะคะแนนเราบ่เฮ็ดก็ย้านแบบเครื่องของเสียเฮ็ดกันไว้เพราะว่ามันอยู่แคมทาง ต้องเฮ็ดก่อนรถ <coughs> รถไถนาเพิ่นก็กายทาง มันเป็นทางกายไปตลาดเนาะขี่มา ตอนที่เราเอาหัวออกเราเอาเสาอันนี้ออกนำเนาะเราก็เลยจะได้ขุดอันเฮ็ดใหม่ <laughs>
ตัวเสียม เสียมหัก
เสียมหัก
เสียมมีอันเดียว
เสียมหัก อันนี้กกหัวข่าหัวข่าอ้อย แต่ขุดซอยแต่ขุดได้อยู่บ่
แต่ก็ยากมาเอาก่อน
เฮาผัดเอาอันนั้นใส่ก่อนเนาะเฮาบ่ได้ขุด ตอนแรกคิดว่ามันบ่มีเสาอยู่ตรงนี้
ดึงกันดึงไปตะ
เออแต่ก็ดึงอะไร
ดึงกัน ได้เลย
อย่า มันเลิกโพดบ่
มันเสามันตื้นน้อยพูด ได้ว่าเจนเสานี่
ว่ามันเลิก มันอันน่ะโพด เสามันอันน่ะ เสามันน้อยมันบ่มีตัวยาว
ง่ายอยู่ตัวนี้
ไปหาตัวยาวมาใหม่
เอาตัวเงามา
ตั้งซื่อๆ บ่มีไม้
เราจะเอาตัวยาวแทนใส่แล้ว เอาตัวนี้แบบพอดี
ไม้ก็มีแต่ตัวดอกๆอยู่ผู้เบิดเลย เก็บออก อันนี้อันน่ะไผเอามาอันนี้ค่ะแนวใส่น้ำ ที่พอซื้อบ่
รถจะปลาได้เป็นปีนะ
อ๋อ
เกมอมตีนมา
<laughs> เกมไปหาอุ้มมาหน่อยละเกม
มันเห็นมันที่มันกัด
แดดเนาะแดดแห้ง ตอนนี้ประมาณ
เสาต้นเดียวยังไม่แล้วเลย
<laughs> แปดโมง
ยังบ่พอแต่เสาต้นเดียว
เสาต้นเดียวยังบ่แล้วอยู่
เดี๋ยวได้แล้วดิ ตอบไม่เอาเสีย
มา
เอาดอกบัวไปเลยนะ เบื่ออ่ะเพิ่มเลย
ไม่คิดเอาไป
พูดตัวใดอีกบัดนี้ ตัวนั้นบ่
ติดต่อกันนะ
มีแต่ถามอันนั้นมาแหละ
เออเออเราไปลากมาสิไทย
เราไปลาก
<laughs> ไปลาก
ไปไป
ถามหลายคนว่าจังได้
ลากเอา
อืม
อันนี้ตาจะเป็นตากล้องเอง หมุนไปหมุนไป
เออมึงไปแบบนี้บ่
เออมันจะหมดนัก หมุนเอาตื่นมันตำรถเลย
มันสิถึกโหลดดิ
เออ ไป
เกมกับอีนี่ก็เออ
ออกไปข้างนอกเอาออกไปนอกกว่านี้ ไว้ใส่ แก่ไปนอก
เนี่ยแกะไปนอกแล้วก็แกะไปติดเลยนะ ไปไปไป มาแกมา ผู้บ่าวก็มาช่วย
เออบ่เฮาเฮ็ดเองก็ได้มันบ่ยากเนาะเฮ็ดซอยกัน ย่อได้ไหมย่อไปย่อไป เรื่องอะไร เอามันกิ่งไปบ่ได้มันเต็งมันถือไป
เออ ทำไมโทษเอาของนี้
อ้าวก็เรียกว่าเราสิกิ่งไปมึงก็กิ่งเลยไปเลยบ่
อืม
นั่นแหละ
ไปใส่
เธออุตส่าห์กิ่งแต่ทางนี้มา
คือน่าคือใกล้ตัว
เอา มาใช่ไหม
กิ่งมาทิศทาง
อะไรกิ่งมาใหม่
เจ้าแม่เนาะ ให้ขุดเสาอะนะคะ อ๋อเสาอะนะเสาตัวคันจองค่ะบ่ ตัวเขาจองอ่าไอ้เกมค่ะมาห้องไอ้เสี่ยวจะก็บ่ไปเฮ็ดซอยข่อย ยังเฮ็ดบ่แล้วซ้ำ ยังเฮ็ดบ่แล้วซ้ำ ยังเฮ็ดบ่แล้วซ้ำ
นี่
เจ้านับเงินบ่ <laughs> เงินใบอย่างนี้มาเบิ่งไว้ ไปพัน พันหนึ่งบ่สิ ไอ้เกมเอาลูกหมามาให้ข้อยเบิ่งแหน่เจ้าได้ลูกหมาน้อยบ่ เอาลูกหมามาให้ข้อยเบิ่งแหน่
หมาโบราณ
เชียงหมาน้อยห้องอยู่ค่ะ
มาเลยโบแล
หมาน้อยไผเอาไปคือเบิด
โบแล
หมาน้อยเบิดแล้วว่ะ เอาหมาน้อยมาไว้เอาหมาน้อยมามาอุ้มเบิ่ง <laughs> ไอ้เข็มเขามาห้องไอ้เขียว เขามาลักเงินไอ้เขียว <laughs> อ้าคนน้อยบ่สบายไอเลย นี่ มีแต่โตเป็นตาซัง ตาแพงกระโดด เมินตาแล้วเมินตาแล้ว
นี่หนูมา
แม่ อุ้มหมาบ่ไม่ได้ไม่ได้ที่มาอุ้มหมาบ่นี่
เล่น
ลูกหมาเขาได้อันหาโตเนาะแต่
เล่นมา
<laughs>
นี่หนูนี่
หมา
เล่น
ไม่ไม่ได้ของไอเกมมาเบิ่งหมาน้อย
นี่มา
หมา
นี่
นี่หมาน้อยนี่
นี่มาละ
ว้าว
นี่มาจ้า
มันกินนมมันกินนม หมาน้อยกินนมแล้วไอ้เกม อืมนี่นี่กินนมกินนมแม่ แม่มัน ตุ้ยหนุ่ย นางตุ้ยหนุ่ย ใหญ่แล้ว
เฮ้ยได้ได้อย่าบอกอย่าบอก
โชคดีเอามาเห็นหมอน้อยพอดีเลย <laughs> อันนี้เราก็ นี่ อ้ายเพิ่นก็พากันกิ่งเฮ็ดรั้วแล้วแล้วเนาะ อ้ายเขยกับหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นมาเฮ็ดช่วย อืม หมู่เพิ่น เราก็บ่ยากเลย แต่กี้เราพากันเฮ็ดเนาะ พากันเฮ็ด หนัก เราเฮ็ดนำกัน มื้อเช้านี้แหละเนาะ แก่ลากมา <laughs> ใครแต่ว่าอ้ายเพิ่นเอาหมู่มาช่วย แม่
สบายดี แล้วเรียกเลยพี่น้องเอ้ยเกิบกับโบเห็นไม่ได้ใส่เกิบ
<laughs> เกือบเสีย
เกิบก็หายพี่น้องเอ้ย
เกือบหาย
เนี่ยสนอนที่จะได้ปะตีนเป่ามาแล้วเรียกแล้วงานแล้วก็ยามันมันแล้วแหละ
เกือบ อิหยังก็บ่เห็นเนาะ เกม เกิบไอ้เกมอยู่ไสซะ ไอ้เกมคือบ่ใส่เกิบ
เกิบก็หายแล้วเรียกแล้วค่ะ
เทเมื่อปะไอ้เกมแล้วบัดนี้ เกม
ไม่
ไม่ไอเกมวะ
ข้อยสิไปเฮ็ดเวียกปะไอ้เกมแล้วใด ไปหาเงินให้ไอ้เกม หาเงินให้ไอ้เกมซื้อขนม
ไอเกมจะได้ขนมหลายเห็นดิ
เอาขนมหลายบ่ ใช่ว่าไอ้เกมอยากได้ขนมหลาย อืม เจ้าเขา ไอ้เกมก็บ่สบาย
สิไปเวียกอะไร ก็สิไปเวียกแล้วมื้ออื่นกับไอ้ดอน
ไอ ข้อยสิไปเวียกป้าเจ้าแล้วใด
บ่หายไปบ่ หึ เป็นหยังคือบ่หายไปก็จะไปหาเงินหาเกมไหน
ไม่
ข้อยสิไปเวียกป้าเจ้าแล้วใด
ไม่ไป
เป็นหยัง
ไอเกมบ่อยากให้ไป
จะคิดฮอดข้อยบ่
หึ
คิดฮอดข้อยบ่
อืม อืม
โดยเลย คิดฮอดเอ้ยดอนเอ้ยขาวว่าสิ
เกมบ่อยากให้ไปเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้
หน้าไปถึกหยังนี่หน้าคือหวายแท้ หมากัดบ่ <laughs>
มักขูดได้ดิหาแม่นบ่
มาขูดหน้าไอ้เกมบ่
นี่ ไปเฮ็ดนี่ไปเฮ็ด
<laughs> คนน้อย มันก็หามหัวมาใส่ ประตูเนาะ เพิ่นหามกันสองคน เพราะว่าเราเอาประตูออก เอาออกไปเลยเนาะ อืม อืม ตัวนี้หับ ตัวนี้เอามาใส่แล้ว แค่แต่ว่ามันปลดออกได้ ไขประตูบ่
อืม ใช้ได้เลยสิ
บ่รู้ มันสิล้มทับหัว
อืม มันตามที่ลงหัว
ประตูหนัก ไอ้เจ็ดเราหามันก็หมู่เรา หมู่สาวขาวเพิ่นสิกลับบ้านแล้ว <laughs> แม่นแล้วบ่อืม
เข้ามาเต็งใส่ซื่อๆที่
ขับรถดีดีอิหยังเกาะ
เต็งใส่ซื่อๆบ่มันคือบ่ได้มีหยัง ไม่ได้มีหยังหลอกเลย
ก็บ่ได้มีหยังหรอกเรามาเอามาซบใส่ซื่อๆ
อืม ที่เป็นตายานแต่เด็ด
ประตูก็หนัก
นี่ออกทางไหนก็ได้แล้ววะ
ออกได้อยู่ยังบ่ได้เอาใส่หาก็หาหาก็เอาไปใส่อันเดียว
เป็นตายานลมพัดแผลทุกคน
มีประตูแล้วก็ไคแหน่ไอ้ย้านแต่ไอ้เกมแล่นออกทาง
นี่พอออกทางไหนนี่พอ มันออกได้อยู่ทางไหน
หมู่สาวขาวเพิ่นสิกลับบ้านนะ เพิ่นมาช่วยเวียกตั้งแต่มื้องานดองเนาะ